ระวังระวังนะลูกเรา
ดีครับมาฟังให้จบในวันนี้ครับ ปู่มาแล้วครับมื้อนี้พี่น้องเอฟ
หายไม่โฉกไม่หลับไม่โฉกไม่หวานนะลูกเด้อ
ซีครับผมเสี่ยเอกที่ไทยให้พี่น้องเอฟ ซีได้รับชมรับฟังจากทางช่องนะครับเนาะ
หายเงินไหลน่องหายท่องไหลมากิจการงานหายจะเริ่มก้าวหน้านะลูกเด้อ
ครับผมไปฟังกันเด้อครับพี่น้องเอฟ ซีครับผมไปฟังกันครับ
เฮ็ดอีหยังว่าชมพ่อได้ก็หายได้เฮ็ดอีหยังว่าชมพ่อไม่ก็หายไม่หายหางไม่ระวังระวังนะลูกเรา หาว่าลูกว่า อาอาหายไม่โฉกไม่หลับไม่โฉกไม่หวานนะลูกเด้อหายเงินไหลน่องหายท่องไหลมากิจการงานหายจะเริ่มก้าวหน้านะลูกเด้อเฮ็ดอีหยังว่าชมพ่อได้ก็หายได้เฮ็ดอีหยังว่าชมพ่อไม่ก็หายไม่หายหางไม่ดีแบบในหน้าที่การงาน ลูกร้านเต็มบ้านว่าพอ ยังไม่มาเลย เอ้ยจังมันเบางานลูกเทวดามันเบางานเนาะ อืม ได้คือแบบลูกใจจริงๆแล้วลูกเรา
จ้าปู่
ด้วยบุญถึงท่านเขาเฮาเยอะก็ได้ใจเย็นๆเออเรียนโตทักกันว่าท่าน คงถือว่าเกิดกับเรียนโตทักกันนี่ มาคักมากเลยเนาะอืม มันได้อีหลีติพอขาดได้ไปนั่งถือว่าแบบ เออก็ถือไปไปเมื่อนี้แม่ว่าลูก
จ้าปู่เดินทางมื้อนี้ล่ะแวะมาหาปู่แล้วก็ไปเลย
เออจะลืมว่า อืม เออว่าไปเด้อละลูกไปธรรมดาไม่เอา
ไปเลยบ่ฮอดบ้าน
ไปแล้วเอากลับไปกลับมาได้เด้อล่ะ
จ้า
ไปจอดไปไปฮอดปั๊มไงไป
ไปจอดได้บ่ จ้า
ไปฮอดปั๊มไงก็ไปเติมแล้วนะมัน จักทิพเก้าบาท
สาธุ
พ่อได้ไปแต่ก็พ่อได้กลับมาหาพ่อแต่ว่าจะไปเลยเด้อเออ
จ้า จ้า
ไปแล้วก็กลับมาหาพ่อแล้วเด้อ
ให้ได้มาล่ำให้ปู่อีกแน่เด้อ
ไปครับ เออได้มาอยู่หรอกกันยังว่า
เมื่อวานนี่ลูกตั้งอกตั้งใจล่ำให้ปู่ล่ำบ่เป็นก็อยากล่ำเด้อปู่
จ้างชานตัวเฮ็ดอื้อเนื้ออื้อเนื้ออื้อ ย้อนกับว่าถึงจังหวะ แอวดูสายจับข้อดูสายเอาเอาพ่ออะไรอยากหัวไอ้นั่งตุ๊กตาไหม พ่อกับว่าเป็นยุคนักทีแล้ว เขาพาเฮ็ดเฮ็ดจังไหนเนาะเขาจะรู้จักถึง ดาว่าพอบารักเบิ่งแล้วพอเบิ่ง ไอ้นั่งตุ๊กตาพ่อกับว่าเป็น แต่ว่าด้วยใจว่าท่าน
จ้า
ทำด้วยใจนะพ่อว่าท่านว่า เอาอยากมาร่ำค่าระวะอีพอนั่นแหละว่าท่าน ตั้งใจได้พอมันนั่นเมื่อจะโดนเราได้ว่าท่านว่า
แม่นจ้า ถ้าถ้าฮอดวันที่เก้านี่ล่ะอยากอยู่
เออ เออถ้าหอดวันที่เก้า ไปเติมน้ำมันที่เก้าบาทไปกลับให้มันได้
จ้า
จักสิได้มาหาพ่ออีกแล้วลูกเรา
สาธุ
ได้ทุกดอกใจเย็นๆไปงั้นถือว่าได้จังบ้าบ้าไว้กับว่าจะลูกนะ
สาธุ
เพราะมันธรรมดานะ มาให้ชื่อๆได้หรือว่าเรียนชื่อๆนะ ขั้นว่าจริงจังว่ามันธรรมดานะ เติมน้ำมันที่เก้าบาทไปกลับไปเติมปั๊มใหญ่อย่างเดียว ปั๊มเล็กไม่ผ่าน การตรวจสอบ
จ้า
เข้าใจไหม
จ้า
นั่นน่ะ มันจังสิได้มาตรฐาน อืม แต่ว่าพอจะเอาขั้นของพอไปทดสอบก่อนนะ ผู้รับเขารับว่าเชื่อแบบว่าทางอืม มันจ้างกับไปกับว่าได้ว่าท่านว่าเติมที่กับพอที่เติมให้เวิเอาขั้นขาวมาขาวพอไปเติมให้ดู ว่ามันจะไปกลับได้ไหมอืม เร่งเราเด้เร่งเราเด้อืม ให้ลูกให้ร้าน ทั่วโลก เติมน้ำมันไปกลับได้แล้วลูกไปกลับได้ไปกลับได้แล้วลูกเด้อ พอเสียเอารถขั้นของพอไปพิสูจน์ก่อนเพื่อน อืมอ่ะ หายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมานแล้วลูกเด้อเดินทางปลอดภัยหายเยอะหรือไม่แห้งอืม เพราะเค้นเว้นหายหายพัดหายพายออกซึ่งได้ว่ารักว่าดีหายพัดหายพายออกแล้วลูกเด้อเอาแต่เริ่มแต่เริ่มลูก
สาธุปู่จะขอ
สาธ
อืม
ุ
ขอน้ำมนต์สักขวดนะคะ
เออเอาเอามาเอามามา เปิดฝาออกได้หรอ
จ้า
เป่าข้าฝามันว่าขังร้าน
จ้าปู่
มันคือคือแต่ฝามันร้าน นะโมพุทธายานะวะทะสัพพะกัจฉามหาจาระอุอังเอหิตุสุธานังนิธิตังปฏิกปะทะโรนะโมทัญญะโปติโห เอาเองนั่งกลางกลาง
สา
หมู่บ้าน
อ่าล่าตีนะครับปลายชัยภูมินะครับ เด้อ นี่นาคน้อยคนปลายน้อยห้าร้อยบาท
จ้า ให้ฝากแยกน้องนางน้อยบ่นอืมอ่าอันของนางน้อยเด้อเด้อ
ครับผมห้าร้อยบาท ให้แตงโมห้าร้อยบาทเนาะครับเนาะ
อืม
ครับผมแตงโม
อันนี้เพิ่นก็ฝากเนี่ย อัน
ครับผม
คุณนี่ล่ะเพิ่นฝาก
ครับผม
ให้แม่ครู่พันหนึ่งแล้วก็ให้นากน้อยห้าร้อย
ครับ เอาตาไก่แตงโมครับเอาให้แม่ครู่มาให้แตงโมครับห้าร้อย
ใส่ซองไว้ <laughs> อ้าวอันนี้ มาแตงโมเพิ่นฝากมาให้เด้อเอาขอบคุณ
ครับผม
เอฟซีหลายๆ
จ้ะขอบคุณ
ผม
ค่ะ
หลายๆด้วยค่ะเด้อ
ครับผม
จ้ะ
เอฟ ซี จ้ะ
ได้แล้วได้แล้วเพิ่นฝากมาให้ค่ะ
ครับ ทางช่องกามอบให้แม่ครู่มอบให้นาคน้อยครับแตงโมได้ครับเด้อครับประกอบบุญขอบคุณท่านนอกน้อยหลายนะครับเด้อที่ลงปัจจัยมาให้กำลังใจนะครับเนาะ
ได้ลังแล้วค่ะ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ
แต่ว่าเลขเลขนี่ เลขเลขเก้าศูนย์นี่คือจังมีเลือดติดนำ
ครับผม
เพราะว่าไปฝันติดต่อกันสามสี่คืนนี่ฝันเห็นแต่เลือดว่าไปกับเสี่ยเอกน่ะไปไปเบิ่งหมอลำมาสั่นเขาตีกัน
ครับ
ไปซอยเขาเลือดแล้วเต็มมือเต็มตัวเต็มเสื้อเต็มเสื้อผ้าทั้งด่าให้เอกว่าซั่นว่า จักสิไปอืมจับไปหยังเลือดติดเสื้อผ้าไหมค่ะมื้อคืนนี่ก็ฝันคืนก่อนนี่ก็ฝัน
อืม
อันฝันว่าเขาลูดเขาขึ้นต้นไม้นี่ล่ะลูดลงมาบัดนี้ ลูดลงมาบัดนี้ เลือดเต็มเสื้อหมดแหม
อืม
แต่ว่ามันมาเบิ่งตัวมันก็มีเลือดติดนั่นแหม นั่นล่ะเลขที่ว่า
เลือด
บัดบัดฝันเกี่ยวแต่กับเอกบัดนี้แล้วถามเอกเจ้าซื้อเลขตัวใดนี่ค่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเพิ่นไปเหมาแผงมา
อืม
นี่ก็เลขตัวนี้
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
แสแสดงว่าเสี่ยเอกนี่ร้อยสูงกว่านี้มั้งครับ
ผู้ว่าค่ายเสียเอกใส่จังได้ก็บ่ถือมีมือว่านี่ใส่ค่ายถือว่าเลยว่าห้าสิบบ่จ้าปู่ว่าบ่แม่นห้าสิบบ่เสียเอกว่าเก้าสิบว่าซั่น
ครับผม
เก้าสิบถูกต้องว่าซั่นปู่ว่าโอ้ยบ่เอาหลายเจ็บคอซั่นปู่ว่า
เออแม่นคันเว้าถึงคันเว้าถึงเลขตัวนี้
แม่นบ่ค่ะคันว่าถึงเลขตัวนี้เจ็บคอค่ะแม่น
ไม่พูดมากเจ็บคอ
แม่นบ่เว้าหลายเจ็บคอนะคะบ่พูดมากเจ็บคอปู่ว่าอย่าลืมว่าปู่ให้แม่สมพรแล่นแค่เก้าสิบให้วิ่งแค่เก้าสิบตำรวจค่อยจะบ่จับ
อืม
ไปตลอดคือตองวดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เลขตัวนี้แล้ววันฝันตองวดก็คือตัวนี้
เสี่ยเอกสูงไว้ครับเลยครับอืม
ทะเบียนรถคันสิเอาไปเจิมวันที่สิบห้า
โอ้
ศูนย์ห้าศูนย์เก้า
ศูนย์ห้าศูนย์เก้า
อืม
แม่นค่ะอันนี้ก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์แบ่งให้ เอฟ ซี เมื่อวานนี่อยู่หน้าประตู
อืม
ผู้ละใบสองใบนี่ล่ะค่ะหอบเอาละค่ะเนาะเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ในหอเนี่ย
อืม
โอ้ขอให้สุกๆมันมาครับขอให้สุกๆมันมา
เสี่ยเอกตรวจมาแล้ว เหมาเกลี้ยงแผง
แม่นค่ะบ่มันมีสามใบอยู่บ่ปู่ว่านั่น
อ่าเพิ่นให้ไปเอาสิบแปดล้านได้ไหม
ชุดสามใบนี่สิบแปดล้าน
สามใบสิบแปดล้าน
เสียอีกมันมั่งอยู่
สามเก้าศูนย์นาะครับเนาะ
ค่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะมีแต่เลขเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเพิ่นมักทะเบียนรถ
อ่า ครับผม
อืมทะเบียนรถ
เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย
อืม
รถห้องเนาะค่ะเนาะ
เออ
ครับ
บัดนี้ไปเบิ่งรถคันข้างๆทะเบียนเจ็ดเก้าศูนย์เก้าอีกบัดนี้เอา
อ่า อ่า
คือสิมาตรงกันคักแท้
อืม
อืมเพิ่นซื้อมีแค่นี้ค่ะเพิ่นมักแล้วว่าฝันแต่เกี่ยวแต่เอกเอ้าเอกเจ้าซื้อเลขตัวใดเขาก็เห็นแต่เลือดเต็มเสื้อผ้าเขาก็ได้แต่จมให้เจ้าแต่ในความฝันน่ะเพิ่นซื้อเลขแค่นี้ค่ะศูนย์ห้ากับศูนย์เก้า
เออ ครับ อืม
ศูนย์ห้าศูนย์เก้า
โอ้คือทะเบียนรถตัวนี้ศูนย์ห้าศูนย์เก้า
ก็คือป้ายแดงนี่แล้วเนาะป้ายแดง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ป้ายแดงแล้ว
รถคันใหม่เพิ่น
อย่าลืมเด้อวันที่สิบห้าเขาต่อไปเจิมเด้อ
อ่า
เออ
เอาไปเจิมมันแล้วปู่สิตบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เออ
อืม
แม่นบ่ค่ะ
อืม
คือจังขั้นสินั่นล่ะบอกให้ไปเจิมสิบเก้าก็บ่ไปเจิมบ่นั้นก็สิตบเป๊ะเป๊ะออกออกออกแปดสองอยู่เนาะค่ะเนาะ
เออ เออ
อืม
งวดนี้ก็สิตบเป๊ะเป๊ะสิบ่ห้าศูนย์เก้าเด้
อืม
ว่าเนาะค่ะเนาะเพราะ
ห้า
อืม
ว่า
ศูนย์ในตรงกับบ้านเลขที่นะ
อย่าลืมว่าปู่ว่าให้แม่สมพรแต่งขันห้าแล้วใส่คายเก้าบาทวันที่เก้า
ครับผม ครับผม
อย่าลืมว่าปู่ย้ำแม่สมพรต้องมาเด้มื้อวานนี้ประกาศหาเลยเนาะค่ะเนาะ
อืม
อืม
ให้แม่สมพรแม่นค่ะ
ห้องลั่นหัวเลย ตะโกนลั่นหัวถามหาแม่สมพรไม่มาแต่งใคร
แม่น คือบอกพอแล้วพ่อบอกไว้แล้วว่าวันที่เก้าเนาะค่ะเนาะให้แต่งขันห้าใส่ค่ายเก้าบาทนี่แหละค่ะก็มาตรงกันค่ะ ก็ห้าศูนย์เก้าคือเก่าเนาะ
ห้าศูนย์
เก้าบาทแหมก็ห้าเก้าเก้าห้ากลับหกประตูเนาะค่ะเนาะ
กันไว้จัก
อืม
นั่นล่ะค่ะ
หน้อยแล้วพี่น้องเนาะเอาเลขประจำ
มันก็กลับไป
อย่าลืมว่าค่านางรำห้าสิบเก้า
เลย
อืมเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าเก้าสิบห้ากลับได้
อืม
อืม
นี่ล่ะค่ะ ให้ห้าสิบเก้าก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่านั่นล่ะค่ะ
อ่า ครับจังซั่นก็ได้
ค่ะ แม่นค่ะเพราะว่าเลขสามตัว
แต่ว่า อืม
บ่ได้หลายตัวปู่ก็เว้าปู่บอกว่างวดนี้พ่อสิบ่เว้าหลายตัวสิเว้าตัวเดียวสิซื้อได้บ่แม่นบ่ค่ะ
ครับ
อืมแต่ว่าคันมันคันมันซื้อบ่ได้หลายก็มาซื้อเก้าศูนย์เด้เจวัน
แต่ว่าปู่บอกว่ามีเก้าตัวเดียวเด้เนาะ
อืม
อ่า
รางวัลที่หนึ่งมีเก้าหนึ่งตัวเด้
ให้เก้าเท่านั้นนะครับ
มีเก้า
อืม
เด้อ
ให้เก้าตัวเดียว
กลับไปกลับมาเนาะเลขเลขสามตัวซับกันไปกลับมากลับไป
เก้ามา
แม่นค่ะ
กลับมาอยู่
เก้าคันเก้าก็บ่ได้วิ่งหยังหลายเนาะที่ปู่ให้มาสิมีหลักเก้าศูนย์
ครับ
ครับ
เก้าหนึ่งเก้าสาม
อืม
แล้วก็เก้าห้าแม่นบ่ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะอาจารย์ใดเดี๋ยวมื้อนี้สิไปถามปู่อีกเที่ยหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ว่าสิยังยืนยันคำเก่าบ่
ครับ
ค่ะ ลูกแก้วสารพัดนึก
อ่ะ
นี่ล่ะค่ะในในลูกแก้ว เอฟ ซี กับเพิ่นก็สิเห็นของเพิ่นน่ะเนาะต่างคนต่างเห็นนั่นค่ะไผมีโชคตัวใดเนาะ
ครับ
แต่ว่าถามว่าวันมักตัวใดหลายที่สุด วันหยิบมาน่ะ ก็คือเลขเก้าศูนย์กับเก้าสอง
เก้าศูนย์กับเก้าสองนะคะ
เพราะว่าปู่
พิจารณาดู
กระซิบแต่ต่องวด
ครับผม
กระซิบแม่สมพรพร้อม
อันนี้คือกระซิบกูกระซิบรอบรอบ
บักพร้าวเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
ศูนย์เนาะค่ะเนาะอ่าอย่าลืมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าศูนย์
<laughs> เออ น่ะนี่
แต่ว่าอย่าลืมว่ามื้อวานนี่บักพร้าวเก้าสิบเก้าหน่วย
ครับ
เก้าสองตัวอาจสิบเก้าสองสองเก้าก็ได้ อย่าลืมเนาะค่ะเนาะ
อืม แม่นแม่น
ครับผม
วันที่เก้าเดือนสิบสองนั่นแหละค่ะก็แค่นี้เนาะก็บ่ได้หลายตัวเลขตัวเดียวกลับไปกลับมา
แม่นแม่น อืม อืม
นั่นล่ะ
พิจารณามึง
แม่นเพราะว่าทะเบียนรถที่มันฝันต่องวดก็มีอยู่แล้วสองห้าเก้า
อืม
แล้วบัดนี้เลขมันตกมองถือมองเลขห้า
อืม
มันสิเหลือหยังเป็นไปบ่ได้ที่มันสิบ่แม่นสองสองเก้า <laughs> ตีเตะเข้าโกเจ้าของนะคะ
อืม <laughs>
สองเก้านะคะเนาะนั่นล่ะค่ะปู่ก็บอกว่าอย่าไปซื้อหยังหลายอย่าบ่อยากเหมือนเงินหลายก็ไปซื้อเก้าเก้ากับเก้าสองอีนางของกอยว่าซั่น
อืม
อันนี้แต่งขันวันพระค่ะ
ครับผม
มื้อนั้นขึ้นผู้เดียว ขึ้นไปแต่งขันหาปู่ผู้เดียวปู่เลยบอกเอาพ่อสิบอกบ่ต้องหมดหลายเด้อลูกเด้อซั่นไปซื้อเก้าเก้ากับเก้าสองว่าซั่น
เออ
ครับ
ครับผม
มันเลยไปจัดแต่เก้าสองค่ะเก้าเก้าก็หยิบมานิดหน่อยอะค่ะ แต่ว่ามักเก้าสองอาจจะได้เดี๋ยวไปถามปู่อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ
ครับครับครับผม
ค่ะ
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณเจวันได้แนวทาง
ค่ะ
ช่องเสี่ยเอกด้วยนะครับ
เอฟ ซีนะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
สำหรับคลิปนี้
ครับ
ค่ะนะคะ
สวัสดีครับ
วันที่สิบหกครับติดตามกันไปนะครับเนาะ